โอ้ แล้วแล้วไม้อยู่ไหนอะไม่ใช่แล้วมันบอกให้เราหาไม้อะเออ เออเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยกูโดดสูงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เห็นจะมีวี่แววของคำว่าไม้เลย เฮ้ย อ๋อคือ คือต้นไม้มันจะโตขึ้นเรื่อยๆเหรอ ฐานมันคงไม่โตขึ้นใช่ไหมนะ
Nope.
โต๊ะคราฟมาก่อนปะเอาโต๊ะคราฟ เอ่อวาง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 ตรงไหนดีวะ วางวางตรงนี้แล้วกัน
Nice.
โอ้ ขวานขวานใช้อะไรบ้างอะขวานใช้ flint fiber wood ไอหินนี่ไปหาจากไหนวะ อ๋ออ๋อ เอา stone มาเป็นไอ้นี่ เกลียดการที่ต้นไม้มันแบบโตโตโตอัดหน้าจริง โอ้ ถ้าตอกต้นไม้นี่มันแบบโอ้โห อยากรู้ว่าเอาเบอร์รี่มาทำไมคือคือเราต้องกินข้าวแล้วกินกินอะไรเดี๋ยว ไม่มีหลอดอาหารไหมไม่มีนี่ โอเคเหมือนหลอดอาหารจะไม่มีนะ เราทำพวกขวานพวกอะไรนี้ก่อนไหมอะคือเราได้ปาล์มได้ง่ายขึ้น เอาขวานมาก่อน ขวาน คือมันเอาเอามันเอาอาวุธไปทำอะไรคือคือต้องใช้อาวุธสู้เถอะ ถามจริง ยังไม่เห็นภาพเลยว่าเอาเอาอาวุธไปทำอะไร โอเคแล้วไงต่อ สร้างโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่ง โต๊ะนี้คือโต๊ะอะไร คือเรียนรู้การสร้างอันใหม่เหรอหรือไงอะ
A few moments later.
ครับ basic magic item magic item เหรอ เวทมนต์เหรอเฮ้ยครับเวทมนต์เหรอ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ แต่ก่อนจะ craft เวทมนต์ตอนนี้ขอ craft craft pickaxe ก่อนเถอะตอนนี้ อยากได้ pickaxe อะเราจะได้ไม่ต้องมาเอาขวานมาทุบไอ้น่ะ เออ pickaxe ใช้อะไรบ้างใช้ flint สิบอันนะ ครับ ขาดขาดอีกสี่อะ ขวานหินใช้ไฟเบอร์สิบห้า ขาดไฟเบอร์อีกสิบห้าขุดไฟเบอร์ โอ้ อยากจะรู้ว่าขวานมันมีวันพังปะคงไม่ใช่ไหม นี่คืออะไรอะ ใส่ไปร้อยหนึ่งเพื่ออะไร โอ้ เกิดอย่างขึ้น อันนี้มันไอ้นี่เนี่ยวะแร่แร่ทองแดงวะ ปึ๊บ โอ้ เอ๋ เหมือน เหมือนมีเกาะงอกขึ้นมาด้วยฮะ นี่คืออะไรวะเนะ ทรายเหรอโอ้ขุด มาขุดทรายซะงั้นเรา โอ้ เอาว่ะไม่เกาะไปเกาะเพิ่มมาว่ะ หรือว่าไอ้เสานั้นมัน มันมันคือที่เพิ่มเกาะวะนะแบบบริจาคแต้มให้เสาแล้วแล้วเสาก็เพิ่มเกาะให้เราอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ป่ะ ตอนสิบก้อนโอ้เตาเผา เราจะเข้าสู่ยุคกับยุคหินแล้วเหรอ อันนี้มันถ่านป่ะเอามาก่อนโอเคเราเข้าสู่ยุคหินแล้ว ปึ๊บ อ่ะโอเคเรียบร้อย
สวัสดีครับ
เอ้ยไก่ไก่มาจากไหนอ่ะ เอ้า เอาเอาเอาน้องมาจากไหนอ่ะเอ้า อ๋อนี่คือการแบบการทำแร่ใช่ไหมเผาแร่ต้องเอาแร่ตามนี้ไปเราจะได้แร่ ถ่านใช้ถ่านใช้ไม้เหรอคือเรายังไม่ได้ต้องการถ่านตอนเนี้ยขวานเอาไว้ตัดต้นไม้ส่วน pickaxe ไว้ตัดหิน เอ้ย pickaxe pickaxe เอาไว้ขุดหินตัดตัดหินก็แย่ละ ถ้าอยากรู้ว่าถ้าถ้าเราตายคือของเราจะหายปะ คือเหมือนหินพอมันอยู่นานๆคือมันกลายเป็นถ่านใช่ไหม แล้วถ่านพออยู่นานๆคือมันกลายเป็นแร่ แร่อื่นปะ อะไรครับได้อีกไหม damage เพิ่มเอาไว้ขุดพวกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เอามาแล้วกัน แล้วประเด็นคือดาบคือคือเราคือเราจะใช้ดาบทำไมวะผมยังไม่เห็นภาพเลย คือมันจะมีตัวมันจะมีตัวอะไรมาบุกเหรอ หรือว่าเอาดาบไปตีไก่เฉย ลองลองลองเราลองมาบริจาคแต้มเสาดิ เรามาดูพื้นที่ดิพื้นที่มันเพิ่มปะ หรือเพิ่มวะอ๋อเพิ่มนี่ไงตรงนี้เพิ่มมา ใช่ ยิ่งยิ่งเราบริจาคแต้มเสามากเท่าไหร่พื้นที่เรายิ่งโตมากเท่านั้น เอาว่ะ แล้วสิ่งที่เราควรทำต่อไปมันคืออะไร คือแบบถ้าถ้าเราตีน้องไก่แล้วแล้วเราจะได้อะไรวะ ลองลองหน่อยแล้วกัน เราได้เนื้อมาแต่ประเด็นคือเราไม่หิวอยู่แล้วว่ะ ยังไม่เห็นเราหิวเลยเอ้ยมีน้องวัวมาด้วย น้องวัวแบบพิกเซล เฮ้ยอะไรอะเต่าเหรอ ได้อะไรอะเอาได้กระดองเต่ามา ต้องไปฟาร์มปลายที่ตรงไหนดีนะ ตรงนู้นดีกว่าปลายตรงนั้นอะถึงปะ อุ้ยถึงด้วย
Two thousand years later.
แล้วแล้วแล้วถ้าเราตีวัว ตีวัวได้เลย เราได้เนื้อมาล้วนๆเลยว่ะ โอเคไม่ได้แย่เท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยผักผักอะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าผักไม่ใช่เลยแม่งสุดท้ายแม่งก็เป็นหญ้าเหมือนเดิม ที่บอกว่าต้นนี้คือมันจะโตเป็นต้นเบอร์รี่นะไอ้ต้นน่ะ นี่มาแล้วฟาร์มไม่คุ้มฟาร์มตายกลับไปด้วย ถ้าตายแล้วมันไม่เสียอะไรคือคือเราโดดน้ำไปเลยดีกว่าให้มันให้มันไปโผล่ที่นู่น โอเค ฟาร์มแบบ speedrun เกมมันไม่ได้บังคับเราว่า ว่าเราต้องทำอะไรทำให้อิสระในการเล่นคือแบบคือมันมีเยอะมากเลย คือเราคือเราจะทำอะไรก่อนก็ได้ตอนเนี้ย ประเด็นคือเกมมันมีเป้าหมายปะคือมันคล้ายๆ Minecraft เลยว่าแบบเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย โอ้เกมดูดวิญญาณจัดเลยนะ โอ้ไม้เรามีเหลือๆแล้วอะ ตอนนี้ทั้งก้อนแล้วนี่คือแบบไม้เต็มไปหมดเลย จะฟาร์มยังไงก็ได้แล้วตอนเนี้ย ครับที่ตะครับที่ไอ้นี่ก่อนจับแมลงก่อน ครับมาทำไมไม่รู้แต่อยากได้ครับไปก่อนแล้วกัน มันตกปลาได้จริงปะ ไหนไหนลองดิ เชี่ยสมเพชว่ะ ไม่เห็นมีปลาเลยวะ
Meanwhile.
เออปลา มีแต่ปลาแต่ไม่มีปลาว่าอะไรอ่ะตกที่ไหนอ่ะ
<laughs> Yeah, boy.
ไอไอไอเงาเงาไม่ใช่เว้ยน่ะ ปึ๊บ ลองดูแล้วกัน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้นี่ไงใช่ไอไอไอเงาเงาดำๆนี่แหละคือปลา ต้องรอปลาต่อก่อนโอเค ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้ได้กิ่งไม้สวยครับสวยจริงๆตกปลาได้กิ่งไม้ที่อะไรวะเนี่ย <laughs> คือเกมนี้คือมันไม่เหมือน Minecraft ใช่ไหมคือแบบ Minecraft คือเราจะหย่อนตรงไหนคือคือคือมันก็มีปลาใช่ไหมแต่เกมนี้มันไม่ได้ใช่ไหม
Nope.
เกมนี้แบบต้องต้องไปหย่อนไปหย่อนไอ้หน้าตัวดำๆเมื่อกี้ไหนเราลองไปดูที่ที่ที่จับแมลงเราหน่อยดิ มาก่อนที่เราจะเลิกเราจะเราจะไปลองดูกรอบสุดท้ายกันว่ากรอบสุดท้ายจะมีอะไรบ้างนะอันสุดท้ายแล้ว ลองดูดิ อ๋อ อ๋อ <laughs> เข้าใจละ คือมันมันคือมันไม่ใช่กรอบสุดท้ายคือมันจะไปยังสถานสถานที่ต่อไปเรื่อยๆคือคือถ้าคุณเล่นเกมเนี้ยคือถ้าคือถ้าคุณฟาร์มหมดเกาะหนึ่งแล้วมันจะว้าร์ปคุณไปอีกเกาะหนึ่ง คือแบบ คือมึงต้องคือมึงต้องอยู่เกมนี้อีกอีกนานอ่ะบอกให้อ่ะคือแบบ คือคุณจะไม่สามารถหลบหนีจากเกมนี้ไปได้ ใช่คุณไม่สามารถหลบหลบหนีจากเกมนี้ไปได้ แล้วของมันมีให้คุณอัปเกรดเรื่อยๆอะ เหมือนคุณจะจะเลิกเล่นแล้วแล้วแล้วคุณก็แบบเอ้ยเอ้ยแล้วเกมก็ห้ามคุณไว้ก่อน คือมันมีอะไรอะไรหลายอย่างให้คุณแบบคุณทำมากมันมีอะไรอะไรหลายอย่างให้คุณฟาร์มมาก ถ้าแบบคุณว่างๆนี่แบบมันในเกมนี้เนี่ยผมว่าแบบเสียเวลาชีวิตแบบไปเยอะมากเลยว่ะ